โอเคสวัสดีครับ สอนคิดถึงตอนที่5นะครับสำหรับวันนี้ ตอนที่5แล้วก็อย่างที่บอกนะครับคือ ตอนที่5มันเริ่มมีความซับซ้อนก็คือมันเริ่มมีเคาะเข้ามาด้วยแล้วก็ ตอนนี้ตอนที่5เนี่ยเข้าท่อนฮุกแล้ว ก็ผมจะไม่ได้บอกการเล่นทีละ ตัวแล้วกันว่ามันคืออะไรผมจะเล่นแบบว่าสอนแบบว่าแนวเล่นช้าๆแล้วก็ให้แกะตามมันไม่ใช่เป็นการสอนหรอกเป็นการเล่นช้าให้ดูให้เอาไปแกะแล้วกัน จริงๆยังไม่ต้องไปสนใจที่มานะครับผมจะบอกไว้เสมอเลยว่าลอกไปเลยลอกไปก่อนลอกให้ทุกเม็ดเลยแต่เรารู้อยู่แล้วว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงคีย์ E ถูกไหม พอสมมติเราลอกเพลงนี้ได้ เป๊ะแล้วเฮ้ยเราเล่นแล้วสบายแล้วพอเราไปเล่นเพลงคีย์ E ของเพลงอื่น ทีนี้ทางมันเหมือนกันเลยทางในคีย์ E ส่วนใหญ่จะเหมือนกันนะครับมันก็ไม่เชิงส่วนใหญ่มันเหมือนกันแหละเพราะมันเป็นคีย์เดียวกันเราสามารถ หมูเลยนะครับเล่นเพลงอื่นๆคือหมูมากเพราะว่าเราผ่านยากๆมาแล้วในคีย์ E มาแล้วอะไรเงี้ยครับลอกไปก่อนนะโอเควันนี้ท่อนฮุกแล้ว ถ้าฉันคิดถึงเธอ ผมจะเล่นฟอร์มเดิมเลย ช้าๆนะ เบส5 4เอ้ยเบส B A C sharp B C sharp B โอเคต่อไปเดี๋ยวเล่นเร็วให้ดู ต่อไปจะทำไงกับความผิดพลั้งนะ ลง E เหมือนเดิม F sharp ทำใหม่นะ A นะ A ตัวนี้เคยสอนไปแล้ว3กับ4 E from D F sharp minor เอานิ้วก้อยลงมาเล่น B เดี๋ยวโอเคสำหรับตอนนี้ ผมก็ถ้าเกิดดูแล้วมันยากแล้วมันงงก็ผมว่ามันต้องช่วยตัวเองนะเพราะว่าบางทีแบบ มันเล่นช้าๆไม่ยากนะถ้าเกิดว่าซ้อมมาตั้งแต่ต้นเพลงแล้วมาเจออย่างเงี้ยเราจะเข้าใจ ว่ามันคืออะไรเพราะมันเป็นฟอร์มเดิมแต่ว่ามันจะงงตรงที่เราจะเคาะตรงไหนแค่นั้นเองก็เอาจังหวะที่อยู่ในหัวใส่มันมาไม่จำเป็นต้องลงคลิกเหมือนผมก็ได้ลงตึกโป๊ะตึกโป๊ะเหมือนผมก็ได้เอาทางที่เรา ที่คนเล่นถนัดก็ได้เราชอบแบบไหนแล้วลงถนัดแบบไหน ลงแล้วแตะเบสตรงไหนมันถนัดก็เอาตรงนั้นนะครับไม่ต้องไปตามมากแต่ว่า ถ้าเกิดว่าไม่รู้จะเริ่มยังไงก็ตามไปเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันท่อนโซโล่จะจบแล้ว